เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะเรามาต่อกันที่ writing ที่ สาม เลยนะคะ เป็น writing สุดท้ายแล้ว directions ก็คือแนวทางในการทำ Read the text below and select the best word choices to complete it ก็คือให้อ่านนะคะ text เป็นบทความข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือก choice ที่ถูกต้องที่สุดเนาะ ข้อ items forty-five to fifty นะคะจากข้อ สี่สิบห้า ถึงข้อ ห้าสิบ นี้จะเป็นบทความไม่ใช่ letter แล้วเนาะ อ่ะ มาอ่านกัน In Washington, Bao Bao delighted the zoo and panda fans. She was born on August twenty-third, two thousand thirteen. Her mother, Mei Xiang, her first cub, Tai Shan, in two thousand five, failed to get pregnant again for years. Then, a cub was, was born in two thousand twelve but didn't survive. Mei Xiang has since had a third cub, Bei Bei, was born on August twenty-second, two thousand fifteen. Older brother Tai Shan, the zoo for China in two thousand ten. Bao Bao will also leave for China next year. The zoo is pre- preparing for Bao Bao's A travel crate will soon be placed in Bao Bao's habitat, so she อ่ะ มีเท่านี้นะคะ สี่สิบห้าถึงหก ห้าสิบ เลย อ่านเสร็จแล้วเรามาทำข้อ สี่สิบห้า กันค่ะ เดี๋ยวเราแปลตั้งแต่ข้อตั้งแต่อันแรกจนถึงข้อ สี่สิบห้า เลยเนอะแล้วก็ทำไปทีละข้อ In Washington นะคะ Washington เป็นเมืองหลวงของอเมริกาเนาะ เป็นรัฐรัฐหนึ่ง Bao Bao delighted the zoo delighted แปลว่าทำให้เบิกบานใจนะคะ มันเป็น verb ช่องสองเนาะ มันก็เลยเติม ed ขึ้นมาเนาะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ verb ช่องสอง มันสามารถเป็น adjective ก็ได้ ก็คือ delighted แปลว่าเบิกบานใจเฉยๆเนาะ เป็น adjective อ่ะ เขาบอกว่าเบาๆเนี่ย delighted the zoo ทำให้ทำให้ zoo ก็คือสวนสัตว์ใช่ไหม ดูสดใสขึ้น แล้วก็ and panda fans ก็คือแฟนคลับเนี่ย แฟนคลับ หรือผู้ชื่นชอบนั่นเอง แฟนคลับแพนด้าใช่ไหม She was born on August twenty-third เขาบอกว่า she ใช่ไหม เรารู้เลยว่าดังนั้นเนี่ย เบาๆต้องเป็นตัวเมียแน่นอน เขาเนี่ย was born เกิดนะคะ มันจะไม่ใช้คำว่า born อย่างเดียวนะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองใช่ไหม มันถูกทำให้เกิดขึ้นใช่ไหม ดังนั้นมันเลยอยู่ในรูป passive voice มี verb to be บวก verb ช่องสามเนาะ She was born เกิดนะ เกิดวันที่อะไร เราสังเกตเกิด on นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่นะ สมมุติเราใช้คำว่าเกิด in อันนี้จะตามด้วย year หรือ month แต่ถ้าเกิดในวันที่เราจะใช้ on เนาะ day day นะคะ นี่ไง ถ้ามีวันขึ้นปุ๊บ เราจะใช้ on ทันทีเห็นไหม เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เดือน August นะคะ ปี สองพันสิบสาม Her mother เมยเชียงนะคะ เขาบอกว่าแม่ของแม่ของเขาเนี่ย ชื่อเมยเชียง ข้อ สี่สิบห้า แล้วก็ her first cub อ่านให้จบประโยคก่อนเนาะ first cub ก็คือลูก ลูกสัตว์อะ ลูกสัตว์ตัวแรกเลย ไทชานนะคะ ชื่อไทชาน ในปี สองพันห้า นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อ สี่สิบห้า กัน แสดงว่าแม่เนี่ยต้องทำอะไรลูกสักอย่างในปี สองพันห้า เนาะ อ่ะ was born นะคะ เกิดนะคะ was bearing bearing อาจจะแปลแปลว่าแบกนะคะ หรืออดทนก็ได้ แต่ในที่นี้น่าจะแปลว่าแบกเนาะ had birthday ก็คือมีวันเกิดนะ ตามตรงตรงตัวเลย give birth gave birth to ก็คือให้ให้เกิดนะคะ ก็คือมีลูกอะ่ะ เกิดลูกนะ อันเนี้ยอารมณ์เหมือนถูกเกิดอะเด็กถูกเกิดลงมากับข้อสี่คือ gave birth to ว่าเกิดลูกนะคะ ข้อ สี่สิบห้า ตอบอะไร แม่เนี่ยจุดเกิดเกิดลูกสัตว์ใช่ไหมชื่อไทชานใช่ไหม เขาต้องการสื่ออย่างนี้เนาะ แม่เกิดลูกชื่อไทชาน ดังนั้นตอบอะไรดี เกิดลูกเกิดลูก ตัดข้อสองกับข้อสามทิ้งไปก่อนเลย ข้อแรกกับข้อสี่เนี่ยมันต่างกันตรงที่สมมุติ เราพูดว่าไทชานเนี่ย ไทชานเกิดเองอะไทชานถูกให้กำเนิดอะก็คือ was born เนาะ แต่ว่าถ้าแม่ให้กำเนิดไทชานเนาะก็คือเหมยเซียงใช่ไหมเหมยเซียงให้กำเนิดไทชานก็คือ gave birth to เนาะ birth to ไทชานเนี่ยมันต่างกันตรงนี้แม่ให้กำเนิดกับลูกเกิดออกมาเนาะดังนั้นข้อนี้เราเห็นว่าแม่เนี่ยแม่ใช่ปะมันก็ต้องให้กำเนิดลูกใช่ไหมดังนั้นข้อนี้เนี่ยค่ะตอบ gave birth to เลยค่ะ Her mother Mei Xiang gave birth to her first cub Tai Shan in two thousand five ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีความรู้เรื่องไหนที่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจ เชื่อพี่นะคะ